ได้ดินพ่นมามาย้ายไว้แล้วเนาะพี่น้อง เอาตากแดดไว้นี่ละซะก่อน รอผสม ถ้าพร้อมส่วนผสมตัวอื่น จึงค่อยสิเอาลงหลุม ที่แปลงนี้ โลออก จากที่หน้าเนาะเหลือสามไร่เป็นที่หน้า เขียวคุณพี่น้อง ตามหัวตามสวนมีแต่แนวอย่างแนวกินต่อขึ้นมาก็เป็น มะพร้าว อันนี้ก็เป็นเง่าไปซะก่อน ทุเรียน ทั้งข้างนี่ก็เป็น กล้วย กล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้า กล้วยอ่องบ้านเฮาเนาะ มีแต่แนวกินได้แต่กินบ่ได้กล้วยบ่คันสุก ขึ้นไปเทิงอีกเหลือมัน ติดแผงโซลาร์เซลล์เลยพี่น้อง ส่วนบักทุเรียนสิได้กินหรือบ่ได้กิน รอติดตามเบิ่ง นก บ้า เป็นธรรมชาติอีหลีพี่น้องว้า แบบดีเลย จังสี่แล้วพี่น้องรอติดตามเด้อสิได้กินบ่ อีกสองสามปี